อะไร
ไม่
ครับผมก็ คือ ต้องบอกก่อนนะครับว่า รักครั้งแรกของผมอยู่ตอนม.3 ครับ แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะผมยังไม่เคยมีแฟนเลย แล้วก็ผมจะเป็นคนที่แบบ มีเพื่อนเยอะครับ
10
มีเพื่อนแบบว่าผู้หญิงมีแบบคือแบบจะเล่นแบบกับเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยครับ
โดดยาง
คนก็จะหา
โดดยาง
ไม่ใช่ <laughs> เพราะ คนก็จะไม่รู้แบบหาว่าเอ้ย อันนี้แบบเจ้าชู้แน่เลยหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมแบบจะคุยกับเพื่อนทุกคนแบบเหมือนแบบอัธยาศัยดีอะไรเงี้ยครับ เพื่อนก็จะบอกว่าจะเอ้ยนี่เจ้าชู้นี่เจ้าชู้อะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มี พี่คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ครับเขาอยู่ม.ปลายผมอยู่ม.3แล้วก็ คือเขาก็แบบในโรงเรียนเขาก็ฮอตมากครับก็แบบ ถือว่าแบบป๊อปอะไรเงี้ยคือแบบสวยมากอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบชอบอะไรเงี้ยครับ แต่เขาก็ไม่เคยมองคราวนี้ก็แบบเหมือนอยู่ในโรงอาหารเนี่ยครับก็มีโอกาสได้แบบ บอกเพื่อนเขาแบบเออเนี่ยพี่เขามีแฟนหรือยังอะไรอย่างนี้ แล้วคราวนี้เพื่อนเขาก็บอกว่าแบบ ไปเขาไปถามให้คราวนี้ พออีกวันหนึ่งเพื่อนเขาก็มาบอกว่า เออเนี่ยเขามีแฟนแล้วเขาแบบไม่คิดเรื่องนี้อะไรเงี้ย ผมว่าโอเคแต่ผมก็ยังชอบอยู่แบบชอบมากแต่พอเวลามันนานไปประมาณเดือนหนึ่งครับผมก็แบบ เริ่มตัดใจแล้วเอ้ย ยังไงก็แบบเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ คงไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีผมก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่กับเพื่อนๆวันหนึ่ง ปุ๊บ เพื่อนเขาคนเดิมก็มาบอกว่า เออเนี่ยลองไปจีบดูดิ มันแบบมันเริ่มอยากมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยผมก็งง ผมก็งงอะว่าอ้าว ปุ๊บสักพักหนึ่งก็แบบงั้นก็แบบเออขอเบอร์ให้หน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วคราวนี้ ก็คุยคุยครับก็เลยแบบ ขอเป็นแฟนใช่ไหมครับ ใช่ก็เป็นแฟนกันเป็นแฟนคนแรก แต่ว่า คือผมแบบ เป็นคนแบบว่าแบบ คือเราชอบใครก็แบบว่าเหมือนชอบมากใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ก็แบบ คือมันเป็นเด็กนะครับมันก็เลยไม่ได้คิดเผื่อใจอะไรไว้เลยครับคิดว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยต้องคบนานๆคบไปแบบนานๆเลยจริงจังอะไรเงี้ย แล้วมีวันหนึ่งเขาก็ มาบอกเลิกครับผมวันวาเลนไทน์ ซึ่งแบบ
เลือกวันบอกเลิกนี่เจ็บสุด
ใช่คือผมเอาดอกไม้ไปให้ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ ก็ พอให้ปุ๊บตอนแรกเขายังไม่ผมว่าเอ้ยทำไมแปลกๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบขอบคุณมากนะอะไรเงี้ย พอตอนเย็นอะไรเขาบอกว่าเออเราเลิกกันเถอะ แล้วแบบผมก็แบบไม่เคยเผื่อใจไว้เลยครับเพราะมันเป็นเด็กนะครับก็แบบ รักไปเต็มที่แล้วแล้วคราวนี้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบ เวลาคบใครก็แบบไม่กล้ารักสุดๆอะเพราะมันกลัวแบบ กลัวเสียใจเหมือนเดิมครับก็เลยแบบต้องเผื่อใจไว้บ้างอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยครับ
โอเคสองคำถามครับแต่คราวนี้ครูจะบังคับคนถามคำถาม ตอง
ครับ
หนึ่งคำถามยิงไป ไอ้คำถามแบบผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเงี้ยไม่เอานะ
ผู้หญิงครับผู้หญิง
ไม่เอา
มีมันมีความรู้สึกยังไงเวลาคบคนต่างอายุกันอะ มีความรู้สึกยังไงกับ คนที่คบต่างอายุกับคนที่อายุเท่ากันเนี่ยคบกันเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงมันต่างกันยังไง
ดี
ก็ ถ้ารุ่นเดียวกันนะครับมันจะออกแนวแบบ เหมือนเพื่อนแบบว่า เหมือนแบบ คุยกันได้รู้เรื่องแบบทุกเรื่องอะครับมันจะเหมือนรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยมันจะรู้เรื่องมากกว่าแต่ถ้าเกิดไปคบรุ่นพี่มันก็ผมชอบนะครับแต่ว่า ชอบแต่ว่า อาจจะแบบมีบางมุมที่อาจจะเราเป็นเด็กอาจจะคุยไม่ได้อะไรเงี้ยครับแค่นั้นครับ
อืม
น้องเหินฟ้าครับ
ครับผม
อยากถาม เอาเลยครับอะไรครับพี่ถัง
แล้ว
ครับ
พอที่จะทราบหรือเปล่าครับว่าเขาทำไมถึงเลิกกับน้องเหินฟ้าครับ
ก็ คือเขาบอกว่าแบบ
เพราะเหินฟ้า
ฮะ
เป็นเด็กกว่าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผม
โอเค
เพราะว่าแบบเขาบอกว่า พอคบไปใช่ไหมคือแบบ เขาเหนื่อยอะเพราะว่าทุกคนอะคอยพูดเอ้ยเนี่ยอย่าไปคบเลยแบบเจ้าชู้หรือนี่แบบ เอ้ยอย่าไปคบเลยเจ้าชู้อะไรเงี้ยเขาบอก เขาก็เลยอึดอัดแล้วแบบงั้นแบบขอเลิกอะไรเงี้ย
แล้วเหินฟ้าเจ้าชู้ไหมครับ
ไม่ผมไม่
ใครก็จะไปยอมรับ
คือตอน
พี่ไงยอมรับ
เดี๋ยว
พี่ยอมรับไง
แต่ว่าตอนที่คบกันนะครับคือแบบผมไม่เคยเจ้าชู้เลยแบบ คือก่อนหน้านั้นอาจจะแบบมีคุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่แบบ
ไม่
ไม่คือแบบคนก็จะมองว่าแบบเจ้าชู้เพราะจริงๆผมแบบอาจจะอัธยาศัยดีแบบคุยทุกคนใช่ไหมครับแต่ว่า
ไม่เหมือนกันเลยอะ
พอผมคบอันนี้
แก้ตัวตัวเองนะ
พอผมคบ <laughs> กับคนเนี้ยครับผมไม่เคยแบบว่าแบบไม่เคยนอกใจไม่เคยคุยกับใครไม่เคยอะไรคือผมแบบรักจริงๆครับ
มันไม่เหมือนกันตรงนี้
แต่ว่าแบบเขามาบอกเลิกก็เลยแบบ เลยเสียใจมากเพราะเราไม่เคยนอกใจไม่เคยเจ้าชู้อะไรเลย แล้วก็แบบเหมือนมีคนไปพูดอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ต้องปล่อยเขาไปครับ
โอเคครับดีครับอ่ะโยน